สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ยู ซี Podcast สาระดีๆจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ เมื่อวันก่อนครับมีอยู่เคสหนึ่ง เป็นคุณสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับ พาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดในระหว่างเดินทางกันอยู่นั่นเองเนี่ย เธอก็ปวดหน้าอกมาก หายใจไม่ออก เจ็บใต้ลิ้นปี่นะฮะขับรถต่อไปไม่ไหวเลยครับ ก็เลยแวะเข้าไปในโรงพยาบาลในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแห่งหนึ่ง นะครับ แพทย์บอกว่าอาการอย่างนี้อาจจะต้องได้รับการผ่าตัด นะครับ ก็ นะฮะถามว่าจะใช้สิทธิ์อะไรนะครับ คนไข้แจ้งว่าต้องการจ่ายเงินเองนะฮะชำระเงินเอง เพราะคิดว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลนี้ ก็น่าจะจ่ายเงินเองก็เรียนโรงพยาบาลไปอย่างนั้น ต่อมาคนไข้ก็เข้าสู่กระบวนการวินิจฉัย แล้วก็เข้าสู่การผ่าตัด หลังผ่าตัดเนี่ยเธอมาทราบว่าเธอสามารถใช้สิทธิ์รักษาแบบฉุกเฉินได้ นะครับ จึงแจ้งโรงพยาบาลว่าขอเปลี่ยนจะกลับมาใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โรงพยาบาล ไม่ยอมรับคำขอเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ให้เธอเนี่ยเซ็นยินยอมว่า ขอปฏิเสธการใช้สิทธิ์นะฮะ แล้วก็ยินยอมที่จะจ่ายเงินเอง เธอไม่ยอมสิครับ เธอก็โทรมาที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ ขอร้องเรียนนะครับ หนึ่งสามสามศูนย์ ก็เลยส่งเรื่องนี้นะฮะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของคณะกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุข กรรมการก็พิจารณาการโดยสอบถามจากโรงพยาบาลสอบถามจากผู้ป่วย เอาข้อมูลหลักฐานมาดู แล้วก็มีมติให้โรงพยาบาลเนี่ยคืนเงินให้กับผู้ป่วย เรื่องนี้รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามกันครับ ที่ผ่านมาพบว่าผู้ที่มีสิทธิหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ย นะต้องจ่ายค่าบริการเพิ่มเติมในการใช้สิทธิ์หรือถ้าเป็นภาษาทางการเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นการเรียกเก็บค่าบริการโดยที่ไม่มีสิทธิ์เรียกเก็บ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า extra billing กันเนี่ย มากพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งภาระเหล่านี้ก็จะส่งผลกระทบกับค่าใช้จ่ายของผู้ป่วย
หากดูข้อมูลย้อนหลังไป ห้า ปี มีการร้องเรียนเข้ามาจำนวน สามพันสามร้อยยี่สิบเก้า เรื่อง รวมเป็นเงินที่ถูกเรียกเก็บกว่า สามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านบาท จากผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชน ผู้ให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่ากลุ่มตัวอย่างเกือบร้อยละสาม ต้องจ่ายค่าบริการเพิ่มเติมในการไปใช้บริการครั้งล่าสุด โดยแบ่งเป็น ค่ายา ค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ ค่าตรวจพิเศษ เช่นค่าเอ็กซเรย์ ค่าตรวจในห้องปฏิบัติการ และค่าบริการต่างๆ เช่นค่าทำการนอกเวลา ค่าผ่าตัด ค่าพิเศษแพทย์ ค่าฟอกไตเป็นต้น ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ที่หน่วยบริการเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาล เกิดจากความไม่เข้าใจในแนวทางปฏิบัติ มีข้อมูลไม่เพียงพอ ความไม่ชัดเจนของประกาศหรือแนวทางปฏิบัติ เนื่องจากตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ขยายบริการ ปรับปรุงสิทธิประโยชน์ใหม่ๆ ให้รับกับเทคโนโลยีด้านการรักษาที่พัฒนาให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา รวมทั้งมีรายการยาใหม่ๆ ที่ประกาศเพิ่มเติมในบัญชียาหลักแห่งชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บริการที่มีค่าใช้จ่ายสูง
แล้วจะทราบได้ยังไงครับว่า สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเนี่ยมันครอบคลุมทุกโรคจริงหรือเปล่า มีอะไรที่เข้าข่ายยกเว้นบ้าง ต้องเรียนนะครับว่าถ้าจะอธิบายว่า ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยครอบคลุมโรคอะไรบ้างเนี่ยตอบยากครับ พูดกันสองวันก็ไม่จบ เอาเป็นว่าอะไรที่ไม่ครอบคลุมเนี่ยน่าจะง่ายกว่า สิ่งที่ไม่ครอบคลุมก็จะเป็นการรักษาที่เกินความจำเป็นพื้นฐานนะครับ เช่นการผ่าตัดแปลงเพศ เช่นการทำการผสมเทียมทำเด็กหลอดแก้ว การผ่าตัดเสริมความงาม อย่างเงี้ยไม่เข้าเกณฑ์ แล้วก็ไม่ครอบคลุมในสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ แต่ถ้าเป็นโรคอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ็บเล็กๆน้อยๆ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ท้องเสียท้องเดินนะครับ จนไปถึงการผ่าตัดใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดหัวใจผ่าตัดสมองนะครับ หลอดเลือดหัวใจตีบ เป็นมะเร็ง เป็น เอช ไอ วี สิ่งเหล่านี้ครอบคลุมอยู่ในสิทธิประโยชน์ทั้งสิ้นครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่หน่วยรับเรื่องร้องเรียน ห้าสิบ วงเล็บ ห้า อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม หลายท่านคงสงสัยว่า คือหน่วยอะไร ทำไมถึงชื่อเป็นตัวเลข เหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เนื่องจากเป็นหน่วยที่ตั้งขึ้นตามมาตรา ห้าสิบ วงเล็บ ห้า แห่งพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อให้มีหน่วยรับเรื่องร้องเรียนที่เป็นอิสระจากผู้ถูกร้องเรียน หน่วยนี้มีหน้าที่รับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ จากผู้ใช้สิทธิ์บัตรทอง โดยจะทำการตรวจสอบเจรจาไกล่เกลี่ย เพื่อแก้ไขปัญหา และช่วยเหลือเบื้องต้น หากแก้ไขปัญหาไม่ได้ จะส่งเรื่องให้อนุกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานระดับเขตพิจารณาต่อ นอกจากนี้ยังทำหน้าที่สื่อสารประชาสัมพันธ์ สร้างความรู้ความเข้าใจ การใช้สิทธิ์บัตรทอง และเชื่อมเครือข่ายต่างๆ ซึ่งเป็นการทำงานโดยภาคประชาชนที่มีใจรัก ส่วนใหญ่เป็นจิตอาสาที่เข้ามาทำงาน
หากท่านถูกหน่วยบริการเรียกเก็บเงินโดยที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกเก็บหรือที่เรียกว่า extra billing นะครับ หรือว่าท่านไม่ได้รับความสะดวก ก็สามารถที่จะร้องเรียนไปได้ที่หน่วยรับเรื่องร้องเรียนที่เป็นอิสระจากผู้ให้บริการหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าหน่วย ห้าสิบ วงเล็บ ห้า นะครับ ซึ่งมีกระจายอยู่ทั่วประเทศประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แห่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในช่องทาง นอกเหนือจากหน่วย ห้าสิบ วงเล็บ ห้า แล้ว ท่านอาจจะร้องเรียนไปได้ที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ Traffy Fondue เราก็มีนะครับ นอกจาก Traffy Fondue แล้วเรายังมีเรื่องของ ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ก็จะมีหลายๆช่องทางที่ท่านสามารถจะติดต่อได้ครับ
วันนี้ ยู ซี Podcast พามาดูการทำงานของหน่วย ห้าสิบ วงเล็บ ห้า เมืองนครพนม ซึ่งที่หน่วยนี้พบว่าชาวนครพนมที่ไปทำงานต่างจังหวัด แล้วกลับมาอยู่บ้าน สิทธิ์จะไม่ตรงกับที่อยู่อาศัย เมื่อไปรักษากรณีไม่เจ็บป่วยฉุกเฉิน จะถูกเรียกเก็บเงิน ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังพบว่าคนพิการมีปัญหาเรื่องสิทธิ์ไม่ตรงกับที่อยู่ จึงได้ทำการประชาสัมพันธ์ และดำเนินการย้ายสิทธิ์ให้ ซึ่งปัจจุบัน สปสช.มีนโยบายยกระดับบัตรทอง ปฐมภูมิรักษาทุกที่ นอกจากนี้ สิทธิคนพิการสามารถรักษาได้ที่หน่วยบริการของรัฐอยู่แล้ว การประชาสัมพันธ์ให้มีความรู้ ความเข้าใจสิทธิของตนเอง เพื่อลดปัญหาเรื่องร้องเรียน และความไม่สะดวกต่างๆ เมื่อผู้ใช้บัตรทองไปรับบริการ
อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนไม่ได้รับความสะดวก หรือว่ามีข้อสงสัยนะครับ หรือว่าเจอเหตุการณ์ที่เรียกว่า extra billing เนี่ย ก็สามารถที่จะสอบถามมายังสายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราพร้อมที่จะช่วยเหลือและก็เป็นเพื่อนกับพี่น้องประชาชนทุกท่าน และนี่คือเรื่องราวดีๆจาก ยู ซี Podcast สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ถ้าชอบบทความดีๆอย่างนี้ เนื้อหาดีๆอย่างนี้นะ อย่าลืมนะครับ กดติดตามได้ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มีเนื้อหาดีๆเมื่อไหร่ จะส่งตรงถึงท่านทันทีครับ